สวัสดีครับ มื้อนี้จะพาแกงหน่อไม้ครับ
แกงหน่อไม้ครับผม
เฮ็ดแกงหน่อไม้ หน่อไม้สด
หน่อไม้สด
เอามาใหม่ๆ เลย มา ไปเบิ่งเลยครับ เริ่มการแกงครับ
เริ่มการแกงหน่อไม้ได้เลย น้ำยานางเยอะจัง
ใส่เบิดเลยลูก
ใส่เบิดเลยบ่ นี่ ค่อยๆ ใส่ อู้ คั้นเสร็จเรียบร้อยครับ สีเข้มข้นมาก
มา
แกงหน่อไม้ก็ต้มเสร็จแล้วนะครับ นี่ ต้มแล้ว แล้วก็เอามาต้มอีกทีนึงครับ ใส่ใบยานางด้วย
ต้มจืด ต้มจืดแล้วครับ
ต้มจืดครับ
ขุดเอาให้เบิด ยามแล้งหายาก
หน่อไม้ยามแล้งหายากครับผม
โอ้ย ฮะ
เขาเอิ้นหน่อไม้หยังเกาะ
หน่อไม้กิมซุง
หน่อไม้กิมซุง
อันนี้เดี๋ยวให้มันน้ำเดือด เราถึงจะใส่เครื่องปรุงอันอื่นอีกต่อไปนะครับ อู้ หม้อเดือดแล้วจี
เดือดแล้ว เดือดแล้ว
ใส่ปลาร้าครับ ปลาร้า ปลาร้าตอน
ปลาร้าตอน
โอ้ ใส่หลายๆ
ใส่ตอนหลายเลยบ่
เออ ใส่ตอนนี่แหละมันนัวดี
โอ้
ใส่
ขาดบ่ได้ปลาร้าตอน
เดี๋ยวให้น้ำปลาร้าออกดีๆ ก่อนจี
ให้ปลาร้ามันเข้าถึง เข้าถึง
เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ต่อไปก็ใส่ปลาร้าแล้วก็ใส่
ปลาร้าแล้วก็
ข้าวเบียร์ครับ
ข้าวเบียร์ครับผม
ต้องใส่น้ำ ใส่เร็วๆ คันใส่บ่เร็วมันสิติดก้นหม้อ
มันสิ
ใส่น้ำลงเลย อ่ะ อุ้ย
อู้ เป็นตาแซ่บครับผม
พูดหน่อย ยังบ่ทันได้ใส่เครื่องครบใช่ไหมน่ะ
เห็ดหูหนู
เห็ดใส่เลยจี
เห็ดใส่
ใส่กัน
ใส่ลงไปเลย เออ ค่อยๆ ใส่นะครับ นี่
เออ ต้มปุ๊บเลย
ต้มปุ๊บ เออ
เอาใส่ให้เบิดลูก เสียดาย
หมดแล้ว
อันนี้เห็ดขาว อุ้ยว่ะ โอ้ จี เอาไว้ดิจี อีกจักหน่อยจี
เหมือนว่า
เกือบเต็มหม้อ ยามนี้หน่อไม้แล้ง
หน่อไม้แล้ง
นะ เดี๋ยวรอให้สุกก่อน
โอเคครับ
อ่ะ นี่ เปิดเบิ่งจี
เปิดเบิ่งครับ
โอ้ เดือดดี
เดือดแล้ว เดือดแล้ว
ใส่ผงนัว ลืมบ่ได้ ใส่เลยจี
ผงนัว เออ สองช้อน นี่
ก็อ่ะ คน
โอเค นี่ แล้วก็คน
คนดีๆ
ครับ โอ้ ร้อนๆ เลย
อ่ะ จี ผักใส่จี
เดือดดีๆ มะเขือ ฟักทอง และบักโดด
พริกสด
พริกสดครับ
เดี๋ยวลง
ค่อย อุ้ย มื้อนี้แซ่บอีหลีครับ หอม หอม หอมมากครับ หอมใบยะนาง
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับนี่
ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
ไว้ เอาผักใส่ลูก ใส่ไปเลย
นี่
ยกไป เอาใส่หมดเลย
ใส่เลย เออ
อุ้ย ใบชะอมครับ
ใบชะอม แล้วก็
ผักอีตู่
ผักอีตู่ครับ
อ่ะ เรียบร้อยครับ มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
มาเด้อครับพี่น้อง
ดูหน้าตานะครับ เอาจีเหรอ นี่
อุ้ย
แกงหน่อไม้สดครับ หน่อไม้สด ป๊อด
เอา บักหลายเลยครับผม
สด แซ่บๆ พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับ
ไป ไปตักมาในเฮา